อืมแม่คือหลอกดาวข้างล่างคือว่าใส่สูท
อืม
หลอกดาว
ยังเหรอ
ล็อกดาวน์จังไหน
หลอกดาวไหมแบบว่าข้างล่างแต่งตัวธรรมดาข้างเทิงใส่เครื่องแบบนี้
เป็นเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน อายุดีไม่แห้งพ้อกันอีกแล้วเนาะ เช้ามื้อนี้ก็มีกอลำมาตอนมาฝากพี่น้องคือเก่า เอ่อคิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ฮักแพงแบ่งปันเฮ็ดนาแล้วไปเนาะ เอ่อผู้ขาว่าสิดำมื้อวานนี่ก็บ่ได้ดำจ้อย <laughs> บ่มีกา <laughs> เขาบ่ทันได้ลกกาให้อ่ะมิฉะนั้นผู้เพิ่นว่านไว้แล้วก็คือสิงามล่ะเนาะระวังหอยเชอรี่เด้อเป็นจั่งใดหอยเชอรี่หลายบ่ทางบ้านเอ่อพี่น้องเอ่อคัน บ่พอได้ต้มได้อ่อมก็มาเอานำหมอลำสังเวียนก็ได้เด้อหอยเชอรี่เด้อ <laughs> หลายอยู่
แจกฟรีแม่นบ่
เออแจกฟรี
บ่ให้ซื้อ
ก็ เออก็สิเอาไปเลี้ยงก็ได้เอาไปเลี้ยงใส่ในไร่นานั่นล่ะพอได้กินข้าวซอยกันเนาะ <laughs> อ่า
หอยเลี้ยงเนี่ย
บัดนี้ เอ่อได้กลอนลำมาตอนมาฝากกับกลอน คองสิบสี่ มื้อนี้เป็นกลอนที่สิบสองเนาะ คองที่สิบสอง คองนี้ชื่อว่าใจเมืองพะนะว่า อ่า
มันคล้องกิโล
บ่ <laughs> คองฮีโร่อยู่เมืองกาฬสินธุ์พุ่นตะอ่าคองนี้เป็นคองใจเมืองอ่าใจเมืองหมายความว่าจั่งใดฟังบัดนี้พี่น้องผู้ขาสิว่าให้ฟัง
นั่นแหละ
แล้วมาบัดนี้ล่ะคุณพอง พอมาถึงข้อนี้พวกน้องพี่คงประจักษ์ บ่มีไผนอเห็นคักขีดของนอของเขา ฉันสังเวียนจังแนวดอกมาแก้แปรเป็นก่อนพ่อหูบอนพ่อได้สอนลูกเต้าขันมือนาอีกต่อไป เอ้ย ข้อใจเมืองเพิ่นบอกไว้คนรุ่นใหม่ควรศึกษา การเป็นมาในของแม่นอีหยังให้ฟังไว้ และคือคุณหมอของเอาแท้เพิ่นเป็นคนรักษาโรคถือว่าโชคอย่างยิ่งเพิ่นคอยช่วยบัดป่วยเป็นดอกพอเอ้ย อ่า รวยหรือจนกะบ่เว้นเห็นชีวิตเป็นสำคัญ เฮาเอิ้นกันว่าใจเมืองผู้เที่ยงตรงดอกคงที่ ใจเมืองดีเกินแท้คอยดูแล การเจ็บป่วยเด้อพ่อเด้อ เป็นหรือตายก็ต้องช่วยหักสุดแท้ ตั้งแต่กรรม แล้วคุณแม่เอ๋ยฉันเลยขอบอกย้ำเศร้าหรือคำในโรงพยาบาล พนักงานเด้อของรัฐเพิ่นขัดเอาดอกมาแล้ว รักษาแนวคนไข้เป็นใจเมืองทิ้งสัตว์เสือยึดถืองานเป็นที่ตั้งฝังลงไว้ดอกใส่โคง แล้วคุณแม่เอ๋ย พวกไทยเฮาเด้อพี่น้องสิได้อยู่มีความสุข หายจากโลคาทุกสิ่งบ่ดีได้มีเว้น เป็นคุณหมอที่ใจกล้าเป็นหมอยางความรู้เด่นเป็นใจเมืองเด้อเที่ยงแท้หาแนวแก่อยู่บ่เศร้า อีกอันหนึ่งส่วนในของนอกข้าเจ้าเฮาเว้าว่าดอกจาขานความแกนสารของวัดพัฒนานอไปเรื่อย เป็นอุ้มเฟือยอยู่ริมน้ำยามลอยคลองพอได้จองโลกทั้งพองเปรียบคือกับแม่น้ำคนพาขามหักแมนหมอเพิ่นว่าเด้อ อีกอันหนึ่งใจเมืองดีนอกกระดองยามเจ็บป่วยช่วยกำจัด ส่วนว่าภายในวัดหากรักษาของธรรมคู่กันนอสันนี้ และคงสิมีสุขล้นปนกันมา บ่ได้ขาด สุมมวลญาติพี่น้องโอ้ยฟังแล้วให้จื้อเอา เนี่ยเด้อ แล้วยามเจ็บป่วยพวกหมู่เจ้าคุณหมอซอยบรรเทาจิต คุณหมอคอยเด้อเป็นมิตรอย่าคิดหาดอกทางแกง การเบิ่งแยงล้ำรักษาคนไข้ทำด้วยใจบ่ค่อยเงียง หมอคือใจเมืองละเสียงโลกภัยคันทุกด้านบ่เคยยานเอ้ย แต่ อย่างใด บ่เคยยานแต่ อย่างใดเด้อคนฟัง เอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนางเอ้ย เอ้ย ละนาง นี่ล่ะเพิ่นว่าใจเมือง คนเฮาคันบ่มีหัวใจก็ใจขาดเนาะโอ้ยหัวใจก็ตายชีวิตก็บ่มี อ่ามิฉะนั้นผู้ที่เป็นใจเมืองก็เปรียบแล้วก็คือคุณหมอผู้เพิ่นต่อชีวิตของเอ่อมวลมนุษย์เมื่อสุผู้สุคน เอ่อเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอเอ่อหมอต้องรักษา ท่านท่านบ่มีคุณหมอก็ เจ็บป่วยซ้ำไหนซ้ำหนึ่งตายเด้คนซุมื้อนี้เนาะ <laughs> ตั้งแต่นั่งซื่อๆก็หงายต่ำลงก็มีเออมิฉะนั้น ดีอย่างหนึ่งสมัยนี้เนาะสมัยโลกเจริญ สมัยแต่กี้ตั้งแต่เพิ่นว่าผู้เฒ่าเก่าโบราณพวกเอ่อแม่ม่านแม่ม่านควรสร้างเพิ่นบ่ได้นับเข้าเอ่อในบัญชีเพิ่นว่าไปนำกันสิบคนมีแม่ม่านผู้หนึ่งเออหรือว่าคนมีท้องล่ะแม่ม่านเพิ่นสิบ่จักเนาะคนรุ่นใหม่ เอ่อมี อั่นคนมีท้องผู้หนึ่งแล้วก็มีควานช้างผู้หนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลน่ะสิบคนแต่ว่าเพิ่นนับแปด เอาคือนับแปด แม่ม่านควานช้างบ่มีชื่อพะนะเพิ่นว่าเอ่อจักสิตายวันตายพรุ่งเอ่อมื้อจั่งหนึ่งเอ่อไปขี่ช้างไปหาช้าง อั่น ตกมันฆ่าเจ้าของตายจ้อย ล่ะแม่ม่านเพิ่นหาไปตำสะดุดจั่งใดจั่งหนึ่งก็เพิ่นลูก ดิ้นขึ้นเต้นไอ้ตำหัวใจเพิ่นว่าอ่าแต่ว่าซุมื้อนี้บ่ค่อยมีดอกแม่ม่าน อ่าแม่ม่านก็ เจ็บท้องบ่ทันรู้จักว่าสิเจ็บท้องออกลูกซ้ำ เออไปหาหมอให้หมอผ่าก่อน <laughs> ก็มิฉะนั้นหมอเพิ่นจั่งได้เป็นใจเมืองเนาะเอ่อช่วยชีวิตของคนก็ขอบบุญขอบคุณกันแล้วกันที่พี่น้องอ่าสนอกสนใจ ฟังกลอนลำของแม่สังเวียนก่อนนั้นก่อนนี้เอ้ยมีคติอ่าสอนใจบ่หลายก็น้อยเนาะ ถือว่าพี่น้องเราได้รู้จักฮีตสิบสองคองสิบสี่มีหยังแหน่ ก็ขอฝากไว้ก็แล้วกันเด้อผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นอ่าแล้วก็ขอฝากกับเจ้าภาพการเจ้าภาพงาน หาบ่ทันได้ เอ่อแนวเสพส่องสลองงานก็อย่าลืมเด้อจ้างหมอลำสังเวียนนี่ล่ะผู้เฒ่าๆนี่บาทหนึ่งสองบาทพอได้เล่าได้ซื้อแนวไปวัดไปวาแหน่แม่เนาะ <laughs> เลี้ยงเจ้าของซ้ำเฒ่าก่อนนี้ ขอบคุญขอบคุณค่ะ